ฮัลโหล มากลับมาอยู่กับทีมพี่ติ๊กนะคะสำหรับการฟิตหุ่นของเราเล่นโปรแกรมกับติ๊กมาสองอาทิตย์แล้วรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราตัวเบาขึ้นรู้สึกสัดส่วนมันกระชับขึ้นหรือยังสำหรับเรื่องน้ำหนักนะคะหลายคนอาจจะเฮ้ยกังวลว่าแบบน้ำหนักบนตาชั่งยังไม่ค่อยลดยังไม่ได้แบบขยับไปไหนเลยติ๊กอยากจะให้ดูที่สัดส่วนเป็นหลักเนาะเพราะบางทีเนี่ยเวลาที่เราออกกำลังกายคุมอาหารแล้วน้ำหนักตัวอาจจะยังเท่าเดิมเพราะว่ากล้ามเนื้อเรามากขึ้นนะคะแต่ว่าสัดส่วนของเราเนี่ยถ้ามันเริ่มกระชับเริ่มแบบเฮ้ยใส่เสื้อผ้าแล้วมันหลวมอย่างเงี้ยถือว่ามาถูกทางถือว่าทำถูกวิธีแล้วแล้วอย่างหนึ่งการออกกำลังกายไปพร้อมๆกันแบบนี้นะคะมันก็ทำให้เราฝึกวินัยด้วยเพราะบางทีอ่ะให้ไปออกกำลังกายเองบางทีเราก็ขี้เกียจบางทีแชร์คลิปไปก็ไม่ได้ทำนะคะแต่ว่าถ้ามาเล่นไปพร้อมๆกันแบบนี้แน่นอนว่าอย่างน้อยเราก็ได้ขยับนิดนึงก็ถือว่าดีแล้วนะคะแล้วก็มีวินัยในการทำต่อเนื่องนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้เราจะมากระชับแขนกันต่อเลยนะคะสำหรับโปรแกรมเราเนี่ยเราจะเน้นโฟกัสไปทีละจุดทีละคลิปนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นวันของแขนนะคะลดแขนกระชับนะคะโอเคพร้อมแล้วเนาะเราไปเข้าสู่โปรแกรมกันเลยจ้าปะ มาพร้อมที่จะเข้าสู่โปรแกรมของเราหรือยังวันนี้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีนะคะเราจะมีการเมื่อยแขนเล็กน้อยนะคะมามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะคะท่าแรกนะคะกำกำปั้นแบบนี้นะคะแล้วก็ทำเป็นท่า ชูขึ้นชูลงแบบนี้นะคะยกขึ้นยกลงนะคะยกหัวไหล่ขึ้นยกข้อศอกขึ้นแบบนี้นะคะกระพือปีกไปมานี่แบบนี้ ทำต่อเนื่องเลยนะ ท่านี้เป็นท่าสบายๆชิลๆก่อนเริ่มต้น step แรกนะคะค่อยๆทำไปสำหรับใครที่แบบเฮ้ยไม่ไหวนะคะแต่ถ้าเกิดใครมีแรงเหลือๆทำแบบแรงๆเต็มที่ได้เลยนะ อ่ะต่อเนื่องค่ะจะใช้เวลาทั้งหมดหกสิบวินาทีเนาะเพื่อเอ่อแขนเรียวสวยของเรานะ พร้อมอะ หลังไม่ค่อมไม่ค่อมหลังแบบนี้นะคะเหยียดตรงแล้วก็ยกขึ้นยกลงแบบนี้ทำไปพร้อมๆกันได้เลย นั่งดูทีวีอยู่ก็ทำได้นะคะไม่จำเป็นว่าแบบเฮ้ยจะต้องไปยิมไปฟิตเนสหรือว่าต้องแบบเปลี่ยนชุดออกกำลังกายเท่านั้นเนาะอ่ะโอเคถ้าต่อมาเหยียดแขนออกไปแล้วก็หมุนเป็นวงกลมนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้ หมุนเข้า หลังไม่ค่อมนะคะพยายามเหยียดตัวขึ้น เราจะได้แบบว่า เอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีรูปร่างที่ดีนะคะแล้วก็มีเอ่อมี posture ที่ดีนั่นเองเนาะอ่ะหมุนไป เริ่มแบบว่า คือแค่นี้ก็เริ่มเมื่อยแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะคือไม่ต้องเล่นหนักเลยเล่นแค่เนี้ยเนี่ยแค่แค่หมุนแขนไปมาแบบนี้ก็เริ่มแบบเริ่มเมื่อยแขนกันแล้วนะคะอ่ะทำไปต่อเนื่องเด้อ หมุนหมุน กางแขนออก พักแบบ ทำไปต่อเนื่องนะคะ อ่า หมุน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  อ่ะ มาต่อมานะคะ ถ้าต่อมาเราจะหมุนย้อนกลับนะคะ หมุนไปด้านหลัง ด้านหลังแบบนี้หนึ่งนาที เป็นอะไรที่แบบ เออ เริ่มเมื่อยแล้ว หลังตรงอยู่นะ หมุนไป หมุนหมุน มาม่า โมโม่ไม่สนใจเลย โมโม่แบบ โมโม่ไม่ออกกำลังกาย อ่ะ เพื่อแขนสวยๆของเรานะคะ เราก็ต้อง ทำไปต่อเนื่อง หนึ่งนาทีจะบอกว่ามันยาวนานมากทุกคน กว่าจะได้ กว่าจะครบหนึ่งนาที อ่ะ ไป อ๋อ เริ่มปวดแขนแล้วอะ อ๋อ อย่าเพิ่งเอาลงอะ ไปต่อเนื่อง ชีวิตต้องสู้ อ๋อ ไปต่อค่ะ โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว หมุนหมุน สู้ๆทุกคนเราสู้ไปพร้อมกัน อีก อีกห้าวิ อืม โอเค อ่ะ ได้พักเซต อ่ะ ต่อไปชูแขนขึ้น สองข้างแบบนี้ เมื่อกี้เกือบตาย บอกเลย อ่ะ ไปท่าที่สามของเรานะคะ สะบัดออกไปนะคะ แก้อาการเมื่อย เมื่อกี้ <coughs> เมื่อกี้ที่เราเมื่อยนะคะ ก็สะบัดออกไป ท่าไม่ยาก ไม่ใช่เละท่าเล่นที่แบบหนักๆหน่วงๆนะคะ แต่ว่ามันจะหนักตรงที่เราทำแบบต่อเนื่องเนี่ยแหละ พอเราทำต่อเนื่องไปมันจะมีอาการแบบเมื่อยแขนมากๆ แต่ว่าดีนะคะ เบิร์นดี ถือว่าใช้ได้เลย <coughs> อ่ะ แตะออกไป แตะออกไป ต่อเนื่อง ขยับตัวด้วยเพื่อแบบว่า <laughs> เพื่อความสนุกสนานในการออกกำลังกาย เราจะทำไม่ ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะคะ อ่ะ ถ้าต่อมานะคะ ปัดแขนขึ้นลงแบบนี้ ขยับขึ้นลง กางกางนิ้วมือออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นยกลงแบบนี้ ท่าแบบท่าบ้านๆเลย ท่าแบบง่ายๆสบายๆเลย จะบอกเลยว่าเมื่อยมาก เมื่อยมากทุกคน แต่ว่ามันจะได้ผล มันจะเบิร์นได้ดี การที่เราทำต่อเนื่องมันทำให้กล้ามเนื้อเราได้ใช้งานต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น <laughs> ฮึบต่อไป มอมอ มอมอไม่สนใจเราต่อเนื่อง อ่ะ ทำไปเร็วๆเลย จะได้เบิร์นเยอะๆ ยกขึ้นยกลง สะบัดสะบัด แบบนี้ เหมือนแบบเหมือนแมวข่วนขวนอะไรสักอย่าง เป็นท่า เป็นท่าที่แบบเมื่อยได้เรื่องเหมือนกันนะ เป็นการแบบว่าเช็คแขนเรานะคะ จะเข้าลึกๆอ่ะมาท่าต่อมา เป็นการโบกมือบายบายลาก่อน <laughs> ลาก่อนไขมันลาก่อนเซลลูไลท์ ออกไปจากแขนฉันดูนี้ อ่ะห้ามไปอย่างนี้นะคะสะบัด สะบัดแม่ โอ้ มา ทำต่อเนื่องนะอย่าหยุดนะอย่าเพิ่งพักนะพยายามให้กล้ามเนื้อมันมันได้ออกแรงต่อเนื่องอ่ะเราจะได้แบบว่าเอ่อเบิร์นไขมันได้ดีนะแขนเราจะได้กระชับไวๆนะ อ่ะ ยกขึ้น ชูขึ้นอ่าโบกให้มันกว้างขึ้นนะคะ เฮ้ย เป็นไง ดีไหม พยายามหาแบบว่าท่าออกกำลังกายที่แบบเอาง่ายที่สุดเอาทำได้แบบแค่ดูก็ทำได้อะไรเงี้ยจะได้แบบทำได้กันทั่วไปนะจะได้ไม่ได้บอกว่าคุยท่ายากเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะท่าต่อมานะคะกางแขนออกแล้วก็ผลักเข้าหาตัวแบบนี้อึ๊บ เหมือนเราแบบปิดหน้า <laughs> ปิด <laughs> แบบนี้นะคะ เป็นท่าง่ายๆเลยบอกเลย ผู้ใหญ่ทำได้เด็กก็ทำได้ชิวๆขอแค่ ทำต่อเนื่องเด้อ หนึ่งนาทีมันก็ยาวนานแล้วการที่เราแบบ เราเอ่อใช้กล้ามเนื้อบริเวณแขนต่อเนื่องเนี่ยมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะมันก็ปวดปวดร้าวได้เหมือนกันเนาะไป ฮึบ ฮึบ ต่อเนื่องเด้อค่อยๆทำก็ได้สำหรับใครที่แบบเคยเริ่มรู้สึกเริ่มเมื่อยแล้วเริ่มเมื่อยแขนแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยทำช้าๆก็ได้แต่อย่าเพิ่งเอามือลงนะให้มันค้างไว้แล้วก็ให้มันขยับต่อเนื่องไปนะ เออ ฮู้ อ่ะโอเคมาท่าต่อมาเราท่าวิ่งเหมือนเรากำลังไปวิ่งอะค่ะ ไปไปไป วิ่งกับพี่ตูน <laughs> ตอนนี้เราวิ่งอยู่กับพี่นะคะ เอ่อสะบัดแขนออกไป ปึ๊บปึ๊บเราจะเริ่มรู้สึกว่าแบบเอ่อบริเวณส่วนหลังสะบักเราก็ได้แบบขยับนะเฮ้ย กางแขนออกไปกางกางขึ้นกางขึ้นสูงๆนะไม่เอาแบบอย่างนี้อย่างนี้ไม่เอานะเอากางขึ้นสูงๆเลย อย่างนี้เลยเหมือนเรากำลังวิ่งแบบ วิ่งร้อยเมตร เรากำลังวิ่งแข่งอะไรสักอย่าง นี่ หัวไหล่จะทำงานได้ดีเลยนะสำหรับท่าเนี้ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าแบบ หัวไหล่เรามันได้ยกขึ้นได้ขยับอย่างเงี้ย เออ ไป ตอนนี้น่าจะวิ่งได้สักประมาณสิบกิโลได้ละ วิ่งสู้ฟัดนะตอนเนี้ย โอเค มาท่าต่อมากางแขนออกแล้วก็ ผลักไปด้านหลังแบบนี้ ชึบ ชึบ ชึบตัดหัว ตัดหัวมาว่า กางออกไป กางออกไปเด้อ เอาผลักไปด้านหลังเยอะๆเนี่ย เออ กางไปด้านหลังเยอะๆ นั่นแหละ โอเค ต่อเนื่อง ทำช้าๆก็ได้นะ ใครที่เริ่มรู้สึกเมื่อยแล้วเนาะ ติ๊กก็ <laughs> เมื่อยแขนแล้วนะคะ แต่ว่าเราอยากเน้นให้มันทำแบบต่อเนื่องไง มันจะได้แบบว่า เอ่อ เบิร์นไขมันอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ อ่า ปัดออกไป ปัดเข้า ปัดออก นี้ ทำให้มันเฉียงๆแบบนี้นะคะ <laughs> โมโมก็ไม่หลบเลย โมโมไม่หลบให้เลย อ่า ถ้าต่อมากางแขนออกแล้วก็ พลิกเข้าพลิกออกแบบนี้ คว่ำแล้วก็หงายแบบนี้นะคะ หลังตรงอยู่นะ อย่าหลังค่อมนะคะ หลายคนเริ่มเริ่มเมื่อยแล้วเริ่มห่อหลังไม่เอานะ เอาหลังตรง พลิกเข้าพลิกออกแบบนี้ ไปเราต้องรู้สึกว่า เฮ้ย แม่งแฮปปี้กับการออกกำลังกาย เราจะหุ่นดีแล้ว เราจะแขนเรียวแล้ว เราจะใส่เสื้อผ้าใส่เดี่ยวได้แบบ อื้อหือ สวยงาม <laughs> โมโม่บ่นอะไร บ่นอะไรนักหนา อ่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ฮึบเข้าไว้ ฮึบเข้าไว้ นี่ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ โอ้ย มันตึง มันเมื่อยแขนสุดๆ อีกนิดนึง อีกห้าวิ สำหรับท่านี้ค่ะ <laughs> มองมองมองแบบแปลกๆ อ่ะ ท่าต่อมานะคะ จะเป็นท่า ยกแขนขึ้น แล้วก็งอมาแบบนี้ อ่ะ เราเอาไปเหมือนเรากำลังเล่นบัลเล่ต์ คนเล่นบัลเล่ต์ไปอย่างเงี้ยเขาก็จะหมุนหมุนใช่ไหม เราไม่หมุนนะ เราพับขึ้นพับลงก็พอแล้ว ฮู้ พับขึ้น พับลง กางแขนอยู่นะ <laughs> เริ่มเมื่อยใช่ไหม ติ๊กก็เริ่มเมื่อยแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเรายังไหว เรายังมีแรงอยู่ก็ทำให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มันสุดขีดความสามารถของเรานะ เพราะว่าบางทีอะถ้าเราเล่นเองเราไม่ค่อยได้บังคับ มันไม่ได้มีคนมาบังคับเราใช่ปะ เราก็จะแบบพอเราเริ่มเมื่อยแล้วเราก็จะหยุดใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดทำตามโปรแกรมติ๊กเนี่ยถามว่าติ๊กเหนื่อยไหม ติ๊กนี่อยากหยุดมากเลย แต่ว่าเพื่อให้มันครบเซตนะคะ เราก็ต้องทำไปต่อเนื่องพร้อมๆกันเนาะ อ่ะ ถ้าต่อมานะคะ เช็คแขนค่ะ หลังจากที่เราใช้งานมันมาหนักแล้ว ให้เช็คแขนสบายๆนะ เช็คออกไป สะบัดสะบัด เป็นไงกันบ้าง เป็นไงกันบ้าง <laughs> ถามตัวเองก่อนดีกว่า <laughs> เมื่อยเนาะ เออ เมื่อยแต่ว่ามันก็รู้สึกดีนะที่แบบเออมันได้ burn โมโม่ไม่เอาไม่เอา โมโม่เริ่มแบบ ทำอะไรวะเริ่มงงอ่ะเช็คแขนออกไปโมโม่หลบก่อนลูกหลบหลบหลบ อ่ะโอเค <laughs> ไม่ไม่ได้เรียกหนู ดึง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  นี่เช็คแขนอยู่ อ่ะไปเดี๋ยวท่าสุดท้ายแล้วนะคะ เช็คไปหนึ่งนาทีนะสะบัดแขนให้ให้กล้ามเนื้อของเราได้ผ่อนคลายหลังจากที่เราใช้งานมันมาหนักแล้วเนาะ อ่า อีกนิดนึงจะเสร็จแล้ว เออโอ้โห ปวดร้าว บอกเลยว่าได้ผลเป็นท่าง่ายๆแต่ว่าเป็นการใช้กล้ามเนื้อขั้นสุดมากรู้สึกแบบเมื่อยล้ามาก อ่ะโอเคสำหรับท่าออกกำลังกายเซตนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะทำได้ให้ครบเซตนะมันไม่ได้ยากแต่ว่าขอให้มีความอดทนแล้วก็ทำให้จบเซตแค่นั้นเองนะทำไปต่อเนื่องนะคะรับรองแขนกระชับแน่นอนไม่จำเป็นต้องไปยกเวทยกดัมเบลหรือว่าไปยิมไปเล่นเครื่องเล่น machine อะไรต่างๆเราแค่เล่นง่ายๆแค่นี้นั่งดูทีวีทำท่าพวกนี้ไปมันก็ทำให้แขนเรากระชับขึ้นได้เหมือนกันสิ่งสำคัญคือการ ทำต่อเนื่องโอเคปะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วไปพักผ่อนกันได้นะคะไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามาออกกำลังกายไปพร้อมๆกันจะได้หุ่นดีไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย มาม่ามามีไปแล้ว